ครับเราจะมารีวิวห้องนะครับ Hard Rock Hotel นะครับ Deluxe Sea View เดี๋ยวเริ่มแรกเราจะพามาดูที่ ตรงทางเข้าห้องก่อนเลย ด้านซ้ายมือจะมีตู้เซฟ จะมีนะครับชั้นเก็บรองเท้านะแล้วก็ที่แขวนผ้านะครับ ต่อไปเราจะพาดูในห้องน้ำห้องน้ำก็จะมี เนี่ยอ่างล้างหน้าอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ กระจก อันนี้ก็เป็นผ้านะครับลงมาเป็นห้องเนาะทางนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ห้องส้วมโอเค ต่อไปเราจะพาไปดูในห้องนะครับ ในห้อง ก็จะเป็นเตียงนอนนะครับ หมอน4ใบครับ แล้วก็มีโซฟาพร้อมกับหมอนอีก4ใบเนาะนะครับ ตรงนี้จะเป็นตู้เย็นด้านล่าง นะครับข้างในเป็นมินิบาร์นะครับ ก็ ประมาณนี้เลย ครับผมของตกแต่งในห้องก็จะเป็นสไตล์แบบ ออกแนวดนตรีร็อกๆหน่อยนะครับด้านนี้ก็จะเป็นบาร์นะครับ มีลำโพงให้ มีทีวีให้ ครับ ของตกแต่งอันนี้ชอบมาก โอเค ไหนไหนลองดูวิว ดูวิวทางนั้นฝั่งนี้นะครับ ยังไงก็ขอจบการรีวิวห้องเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ